ด่วนปอน P-Hot หายตัวปริศนาเพื่อนหวั่นเกิดอันตรายใครพบแจ้งทันที ทำเอาแฟนคลับภาวนาขอให้ปลอดภัยทันที่หลังผู้ใช้เฟซบุ๊กทาคริตยงโยสถานาได้ออกมาประกาศตามหา ปอน P-Hot หลังหายตัวไปอย่างปริศนาโดยระบุว่า ประกาศตามหาคนหายปอน P-Hot หายตัวไปหลังจากงานปาร์ตี้ไอหนึ่ง เพื่อนและครอบครัวพยายามติดต่อแล้วแต่ติดต่อไม่ได้ใครพบเบาะแสแจ้งได้ตอนนี้เกิน 24 ชั่วโมงแล้ว กำลังจะดำเนินการแจ้งความคนหายทั้งนี้ได้มีคนมาร่วมภาวนาให้ปอนยังอยู่ดีและปลอดภัย ซึ่งเจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าทุกคนตามหาตัวปอนไม่เจอโทรไปไม่รับไม่รู้ปอนเป็นอะไรหรือไม่และเฟซบุ๊กสุเทพพึ่งสุข ที่เป็นคุณพ่อของปอนได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าครั้งสุดท้ายที่เจอปอนคือปอนไปหาเกล และตนนี้ตนได้โทรไปหาเกลเกลบอกว่าปอนตายแล้วมั้งถ้าปอนเป็นอะไรไป ก็ต้องมีคนตายตามล้านเปอร์เซ็นต์ปอน P-Hot ถือเป็นแรปเปอร์ดาวรุ่งที่โด่งดังอย่างมากจากรายการ The Rapper และมีเพลงดังอย่าง Bye Bye ที่ได้ยังโอมมาร่วมร้องด้วยกันรวมไปถึงเพลงรำวงในดงชบาที่ได้ราชเชียว ปู่จานลองไม F Hero มาร่วม featuring ด้วยกันและในตารางงานของปอนนั้น จะมีขึ้นร้องเพลงที่ร้านแห่งหนึ่งในย่าน RCA ในวันนี้อีกด้วย